ลิเวอร์พูลเริ่มน่าห่วงเมื่อครองเกมได้แต่ไร้ความเฉียบคม แม้ว่าลิเวอร์พูลจะยังเป็นทีมที่คุมจังหวะเกมได้เหนือกว่าคู่แข่งแทบทุกนัด ทั้งการครองบอล การขึ้นเกม และจำนวนโอกาสการจบสกอร์ แต่ภาพรวมของผลงานในช่วงหลังกลับสะท้อนปัญหาที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะถึงแม้พวกเขาจะไม่แพ้ใครมา 10 นัดติดต่อกัน แต่หากโฟกัสเฉพาะผลงาน 5 เกมหลังสุด หงส์แดงนั้นเก็บชัยชนะได้เพียงนัดเดียว ที่เหลือจบลงด้วยผลเสมอถึง 4 เกม ตัวเลขเหล่านี้เริ่มจุดกระแสความกังวลใหม่ในหมู่แฟนบอล เพราะเมื่อเจาะสถิติในเชิงลึก จะพบว่าลิเวอร์พูลนั้นครองบอลเฉลี่ยสูงถึง 66% และยิงรวมกันมากถึง 80 ครั้ง แต่กลับเปลี่ยนเป็นประตูได้เพียง 5 ลูกเท่านั้น เห็นได้ชัดเจนว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่การสร้างโอกาส แต่อยู่ที่ความเด็ดขาดในจังหวะสุดท้าย สถานการณ์นี้ทำให้แรงกดดันเริ่มตกอยู่ที่การจัดการเกมรุก โดยเฉพาะในช่วงที่ขาดตัวจบสกอร์ที่ไว้ใจได้ อย่างไรก็ตามครับข่าวดีที่พอช่วยคลายความอึดอัดนั่นคือการกลับมาของโมฮัมเหม็ดซาลาห์หลังเสร็จสิ้นภารกิจในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นซึ่งเจ้าตัวทำผลงานได้ดีครับ ยิงไป 4 ประตูจาก 6 นัด แม้ผลงานกับสโมสรในฤดูกาลนี้จะอยู่ที่ 5 ประตูและ 4 แอสซิสต์จาก 20 เกม แต่ซาลาห์ยังคงเป็นตัวเลือกที่มีความอันตรายสูงสุดในพื้นที่สุดท้ายของทีม โจทย์สำคัญต่อจากนี้จึงไม่ใช่เรื่องของการครองบอลหรือจำนวนโอกาส แต่เป็นการทำให้เกมรุกกลับมามีประสิทธิภาพอีกครั้ง ซึ่งจะเป็นบททดสอบโดยตรงของอาร์เนอร์ ว่าจะสามารถปลดล็อกเครื่องจักรสีแดง ให้กลับมายิงประตูอย่างสม่ำเสมอได้หรือไม่